เฮ้ยมีกระตุกเว้ย โอ้จาน ด่าน ลงฆ่าสัตว์เรามาฆ่าคน เว้ยเว้ยอูอาปั่นไฟเหรอจ้า ปั่นไฟเหรอจ้าปั่นไฟเหรอจ้าเม็ก ปั่นไฟเหรอจ้าไม่ดูเลยเหรอจ้าปั่นไฟเหรอจ้า มาจ้าวิ่งไปจ้า ไปเลย วิ่งไปสู้เขาฟอเรสวิ่งฟอเรส อืออืออือ อ่าฟอเรสฟอเรสวิ่งมาทางนี้ฟอเรสก็โดนเดี๋ยวฟอเรสฟอเรสกำ ไปฟอเรส เหลาอยู่ ข้างหลังโอเค อ้าวชิบหายเดินผิดทางกู ถึงไหมเนี่ย ถึงแหละ แค่นี้เอง ไป รอเพื่อนมา มีเพื่อนรักเหรอเอ้ยมีมีไหมไม่มีโอเค เพื่อนไม่รักว่ะ ร้องทำไมเนี่ย โอ้เพื่อนไม่มาเลยเว้ย ยังไงเดีย ตายมั้ง ไม่มีเพื่อนมาเลยอ่ะ โชคดีไปแล้ว อ่ะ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 เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาดึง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 แล้วดึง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  ดึงแหละเออถูกต้องอย่างนั้นแหละ โอเคเป็นบาร์พอดีป่ะ เป็นบาร์พอดีก็ตายดิครับ ไหนมาเร็ว วิ่งไปไหนอะไรยังไง อยู่ไหนจ๊ะ ออกมาสิจ๊ะนะจ๊ะ มันจะไปยากอะไร ลองแขวนดูสักที อ่ะอ่ะอ่ะปั่นไฟอีก อ้าวแจ็คแจ็คแจ็ค come on แจ็ค come on สู้เขาแจ็คสู้เขาสิแจ็คสู้เขาสิ สู้เขาโอเควิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้โดนอีกหนึ่งทีครับแจ็ค โอ้โหจาน ถือกล่องมาไม่ถอนเสาก็ตายดิครับ สุดยอดมากจานไป ก็ลองสิจ้านะจ้า มาโดนแควนสักทีจะได้รู้เรื่องราว โอเคนะไม่เฝ้านะเรา สแกน อ้าวมาเร็วอีกแล้วมาเร็วอีกแล้วมาเร็วอีกแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน มาเร็วมาเร็วอ่ะอ่ะอ่ะเห็นไม่ใช่นี่หว่าโคง นี่ไงของจริงอันนี้ของจริงจัดไปไฮครู อ่ะอ่ะลมไม้ยังไงต่อ ยังไงยังไง ฟึบโดด มาเร็วมาเร็ว โอเคเจ๊งหลุดแล้ว จัดปุย หนึ่ง สอง อ่ะสองนี่แหละใกล้ๆจานโอเคฮิวแล้วเรียบร้อยมาเช็ค Come on Come on dude Come on come on come on come on มาเร็ว come on สู้เขา มาเจ๊ไปช่วย สุดยอดเหมือนรู้กันว่าเจ๊จะมาช่วยมาเร็วอยู่นี่มามา มาอ่ะอ่ะฟันผิด เชียร์ฟันลม อ่ะถอนเสากู ทะลึ่งบ้องเหรอทะลึ่งบ้องทะลึ่งบ้องไอ้สัสมาไล่ต่อ มึงมามึงมา Come on Come on Come on ฮิว ฮิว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 สู้เร็ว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  อ้าวเฮ้ยเอ้ยโดนผิดฝั่ง โอ้ยอีตันยาว เย้แค่เสากู เสากู เสากูแจ็ค แจ็คมึงทำกับเสากูอย่างงี้อ้าวเมื่อเร็วไอ้สัตว์มึงมา ชุบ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 จะล็อกหลอกกู อ้าวตามตามตาม ตัวไม้ไหมไม่ลงลงเรื่องมึง อ่ะอ่ะ ออกมานี่แน่ๆ ออกมานี่ปุ๊บไปซ้ายโอเค อ่า come on ฟืบฟืบรอยเท้าไปไหนแล้ว แถวนี้แหละ อ่าเจ็คเจ็คสปาร์คเจ็คสปาร์ค ท้องเอากูเหรอครับมาไปจาน ทำได้ดีทำได้ไว มา ไปครับลักไก่ อ๋อยังอยู่เว้ย เอ้าเมอเมอ เมอดึงแจ็คเร็ว ดึงไม่โอ้ยเอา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 ไงเมอแม่งไม่แขวนเอาแจ็คก่อน โอเคเขาหน้าเดินมาทางนี้ นั่นไงเราเจอเขาแล้วเราเจอเขาแล้วโอ้นั่นไงนั่นไงแจ็คนั่นไงโอ้โหโอ้แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยโตอ่าแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเข้าตู้เหรอโอ้แม่สาวน้อย ไป เดี๋ยวเราไปไล่พวกนั้นต่อ โอ้แม่สาวน้อยเขาทำเกือบทำได้นะเฮ้ยมีไฟฉายมาให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะตาผมแพ้แสงโอ้โอ้แม่สาวน้อยโอ้แม่สาวน้อยเหี้ยแล้ว โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยนะ โอ้แม่สาวน้อยถือไฟฉายโอ้แม่สาวน้อยโอ้แม่สาวน้อยยังไง โอเคโอ้แม่สาวน้อยเขาจะวิ่งมาทางนี้ไม่ใช่หลอกเราอีกแล้ว โอ้แม่สาวน้อยเราเข้ามาทำไมเนี่ยให้ตายเถอะ อ้าวอ้าว เฮ้ยนั่นไงเจ๊คนั่นไงเราจะตามเขาไปโอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยตามไปเลยตามไปตามไปตามไปสู้เขาฟอเรสฟอเรสสู้เขาฟอเรสอ้าวฟอเรสติดมุมครับผมโอ้โห ฝ่ายแดงได้ไปหนึ่งหมัดครับผม จัดไป ไปครับเสาใต้ดินแล้วกัน เอาแล้วเขาเริ่มกดเครื่องกันแล้ว โอ้แม่สาวน้อย ไปครับตามล่าคนขายไฟครับผม โอ้แม่สาวน้อย เอะโอ เอะโออยู่ไหนกันนะ เอะโอเอะโอ โอ้แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเขาได้เดินเข้าไปในโรงนาแล้ว ยังไงดีแม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย โอ้ยเขาหลอกผมหัวปั่นเลยนะ โอ้พระสงฆ์ นั่นไงเขาทำเครื่องระเบิด เขายังไม่เข็ด โอ้แม่สาวน้อย โอ้เอ้ยโอ้เอาเดินชนกันไอ้บ้าเอ้ยโอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยอ้าวโอ้แม่สาวน้อยเข้าหน้าต่างไม่ได้ ยังไงดิ ยังไงสู้เขาดิเมอเร็วโอ้โห ไป ท่องเที่ยวกัน อ้าวไฟฉาย ให้ตายเถอะเสาอยู่ไกลมาก ทันไหม สุดยอดครับผมเกือบไม่ทัน เอาโอแม่สาวน้อยช่วยอย่างงี้ โอแม่สาวน้อย ไปครับผม เสาอยู่ไกลมากเย็ดแค่ บอกเลยว่าเฮียครับ โอแม่สาวน้อย สายไฟ สุดยอดมากคนนี้ ไม่น่าทันครับ โอ้แม่สาวน้อยเขาวิ่งกลับไปช่วยเพื่อนไหม โอ้แม่สาวน้อย อืม เอาฮิวฮิวฮิวทำไม โอ้แม่สาวน้อย เราดักทางเขาได้ครับผมว่าเขาต้องโดดเข้ามาตรงนี้อยู่แล้ว โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอดีครับ จี จี bro โอเคครับมีการเกลียดกันเกิดขึ้นครับผม มีการเกลียดกันเกิดขึ้นครับ I hate you killer ครับผมเป็น killer ผมต้องฆ่าดิครับ ให้ผมปล่อยผมไม่ใจดีอย่างนั้นครับผม โหนกโหนกแบบนี้โหนก